กำลังอยู่นะครับ ว่า
นี่ผมจะมาเล่นนะ นี่สกิน
แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยผมไม่เห็นหน้าตั้ง
จะได้มีเสียง
ผมเป็นคนที่เล่น Free Fire คนหนึ่งที่ไม่ค่อยเก่ง ฝีมือไม่เท่าไหร่ครับ
แค่บอกพอ เฮ้ย ด่าอะไรเนี่ยไม่ชินเลย
เสียงดังๆเสียงทำให้น้อง
โอ้โทรศัพท์บัก มีจังหวะนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ โอ้ย
What the fuck is the boo from man เฮ้ยพร้อมกันเลย เย้
หัวแตก
เอ้ยกูหลุด
ไอ้เหี้ย
ตรง เฮ้ยฉันขนาดรถสับบัก
เสียงดังๆจะห้ามพูดน้อง มีเขตระยะจูบป่ะมีเขตกับพิเศษ
จะเอาจริงเหรอ
เออ โอ้ย แพ้แน่นอน เอาอีกตา
มาครับตอนนี้เราจะให้น้องใจแก้ครับ
เอ๊ะไอ้พวก ทำไม
โอ้ลงคลิปอย่างเดียวเออ ติ๊กต็อกก็ เหี้ยกดไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้วงที่ทำนี่อ่ะ ถ้าเป็นซองนี่เข้าหัว เกมจบไว้แล้วน่ะ
อัน โอ้ยเกือบโดนหัว นี่เป็นไงกูลากเป็นตัว S
ขอของหน่อย
เดี๋ยวกูลากตัว S โชว์ กูรู้ละ นี่เป็นไงลาก
เอ็ดยังไงวะ ฮะ มันวงกลมนะไอ้สัส
เนี่ย เออเฮ้ย มันเป็นวงกลม แล้วมันพูดน้องเสียงดังๆ
ดูดู ถ้าเป็นตัวเอง
เราเป็นวงกลม
มันเหมือนสะบัดเมาส์อ่ะ
เออ ทำไมพวกพวกไทยแลนด์มันเก่ง
โอ้ยสองตัวมันเกิดอะไรวะเนี่ย ไอ้ตัวสบักตัวสบัก
เออเออเออ
อย่าเพิ่ง บักแค่แหละครับ ไอ้เหี้ยเอ้าไม่ติดให้กูอะไรเนี่ยเอ้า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  มาลื่นแล้วน้อง
โอ้ย โอ้ยเออ
รู้สึกสะบัดแบบมั่วๆ
ดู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  ปุ้ม
เยสน้องใจเอาจ้ะอุ้ยสองสามแล้วอ่ะ
หัวแตก
รอน้องมาบุกกันแล้วนะครับ
สะบัดซ้าย ออกมาโอ้ แล้วละโอ้ เอ้ากลางเขาเน่าโอ้พี่เขาถือลูกซองปุ้ม ปุ้ม
รู้สึก
ปุ้ม
อ๋อ
โอ้ผมแพ้พี่เขา